การออกใบกำกับภาษีอย่างย่อนะครับ เราจะต้องมีข้อมูล สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกเราจะต้องกำหนดภาษีเข้าไปในระบบก่อน ส่วนที่ สอง ก็คือมีข้อมูลลูกค้านะครับ มีชื่อที่อยู่และเบอร์โทรลูกค้านะครับ เรามาสร้างส่วนแรกก่อนก็คือส่วนของภาษีไปที่ขีดสามขีดครับ จากนั้นมาที่การตั้งค่า แล้วก็ฟังก์ชันภาษีนะครับ ในส่วนนี้จะมีปุ่มบวกอยู่ทางมุมขวาล่างนะครับ เรากดได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็มาตั้งชื่อครับ เราตั้งชื่อไปเลยว่าภาษี หรือจะเป็นคำว่า แวต ก็สุดแท้แต่เราสะดวกเรียกนะครับ นะเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็ใส่อัตราเข้าไป ต่อไปครับในส่วนของชนิดของภาษีนะครับ เราจะต้องรู้ว่าเราจะใช้แบบไหน มีทั้งหมด สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือรวมอยู่ในราคาคือ แวต ใน ก็คือว่าในราคา หนึ่งพัน บาทเนี่ย โปรแกรมเขาจะบอกว่าเป็นภาษีกี่บาท อยู่ภายใน หนึ่งพัน นะครับ กับแบบที่สองที่เพิ่มในราคาก็คือการคิด แวต เพิ่มจากราคา เช่น หนึ่งพัน บาท ก็คิดบวกไปอีก เจ็ดสิบ บาท ทำนองนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองสร้างเป็นแบบบวกเพิ่มในภาษีในราคาให้นะครับ จากนั้นอย่าลืมกดปุ่ม apply item ครับ หน้าจอจะแสดงรายการสินค้าที่เราจะใช้ในการคิดภาษี ถ้ามีสินค้าตัวไหนไม่คิดภาษีเราไม่ต้องติ๊กถูก แต่ถ้าสินค้าตัวไหนต้องคิดหรือทั้งหมดเราก็ติ๊กทั้งหมดได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมยกตัวอย่างให้เป็นชุดสีแดงนะครับ นี่ แล้วเราก็กดปุ่มบันทึกด้านบน แล้วก็อย่าลืมที่จะกดปุ่มบันทึกมุมขวาบนสุดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า เราสร้างเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลระบบภาษีเข้าไปในเครื่องแล้วนะครับ เรามาทำส่วนที่สองกันก็คือส่วนของข้อมูลลูกค้า เรามาที่หน้าขายนะครับ จากนั้นเราไปที่ปุ่มบวกที่เป็นรูปคน ในตัวอย่างนี้จะมีชื่อลูกค้าบ้างแล้วนะครับ อย่างสมมุติลูกค้าเจ้านี้นะครับ มีชื่อบริษัทนะครับ มีเบอร์โทร มีที่อยู่เรียบร้อยนะครับ เราสามารถเอาไปใช้ได้เลย หรือถ้าเรายังไม่มีลูกค้าคนนี้เป็นคนใหม่นะครับ มาขอใบกำกับภาษีเรา ให้เรากดปุ่มที่เพิ่มลูกค้าใหม่ จากนั้นเราก็ใส่ข้อมูลเข้าไปเลยครับ ตามข้อมูลที่เขาให้เราออกใบกำกับนะครับ ใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดปุ่มบันทึกด้านบนนะครับ เราก็จะได้ list รายชื่อลูกค้าขึ้นมา ผมลองกับลูกค้าเจ้านี้นะครับ เพื่อเป็นตัวอย่าง เรากดขึ้นมาแล้วมากดปุ่มเพิ่มตั๋วนะครับ เรียบร้อย ตรงนี้สัญลักษณ์รูปคนจะเป็นตัวบวกนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราใช้ระบบภาษีกับสินค้าตัวนี้นะครับ เรามาดู ราคาของสินค้า แวต ที่คิดเพิ่ม แล้วก็ราคารวมนะครับ นี่ จากนั้นเรากดปุ่มชำระเงินครับ เราจะเห็นว่ามีราคาบวก แวต เข้าไปนะครับ เราก็ชำระได้เลยฮะ อ่า จากนั้นนะครับที่บิล ที่บิลจะมีการแสดงใบกำกับภาษีอย่างย่อนะครับ แล้วก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของลูกค้านะครับ รวมกับแสดงแวตด้านล่าง